สวัสดีครับ EP ที่ 102 พื้นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเดือน 2 ปีขาล ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนาย เราอ้างอิงมาจากปฏิทิน 100 ปีสำหรับท่านใดที่ไม่มีปฏิทินในการอ้างอิงสามารถเพิ่มเพื่อนทาง QR Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆคำทำนายของทุกคนที่เกิดบนโลกใบนี้มีทั้งหมด 1,008 ดวงชะตา ตอนนี้ผมกำลังทำคลิปอย่างต่อเนื่อง ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พื้นดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเดือน 2 ปีขาล เป็นคนฉลาดเจ้าปัญญาตีปัญหาแตก แยกผิดแยกถูกได้ จะทำการสิ่งใดก็จะวางแผนได้แยบยล เป็นนักต่อรองที่ดีมีความสามารถในการประนีประนอมได้หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ ทรัพย์จะได้มาจากสติปัญญา ความคิดความอ่านความสามารถจากน้ำพักน้ำแรง จากคำพูดคำจาของตนเอง เป็นคนที่รักในการทำมาหากิน อุปสรรคหรือเรื่องที่ขัดข้องในชีวิตคือเรื่องของคนรอบข้าง ทั้งเพื่อนฝูงและบริวาร ส่วนคู่ครองคนรัก ถ้าเลือกนิสัยและดวงที่เข้ากันแล้วจะส่งเสริมดี ไม่มีปัญหาใดๆ เพราะความสุขความสำเร็จจะอยู่ที่คู่ครองจะส่งเสริมไหม สิ่งที่ต้องระวังจะมีสิ่งที่ไม่คาดฝันมาดึงชีวิตให้ไปสู่เส้นทางที่วิบัติแบบปัจจุบันทันด่วน เงินทองที่สะสมมามากเท่าไรก็ตามจะสูญสลายหายไปแบบฉับพลัน ปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจเสียชื่อเสียงร้อนใจกังวลใจ การสูญเสียทั้งในเรื่องของการงานการเงินความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาดโอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ แม้แต่พระพุทธเจ้า ท่านยังมีอยู่ 4 ประการที่ไม่สามารถทำได้คือ 1. ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงกรรมของสัตว์อื่นได้ 2. ความศิวิไลของธรรมะไม่สามารถสื่อสารทางภาษาได้ เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชหรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่ 2 ช่วงครับ คือช่วงอายุ 45-46 และช่วงอายุ 56-57 ช่วงที่ดวงตกมากที่สุดเนี่ยถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ หรือมีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ อันตรายถึงแก่ชีวิตได้ต้องระวังให้มาก คราวนี้เรามาดูช่วงดวงตกทั้งชีวิตกันว่าตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ 99 ปี มีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ 8-9 ขวบ 23-24 41-42 45-46 56-57 60-61 71-72 และ 86-87 ช่วงจังหวะชีวิตที่ดวงตกอิทธิพลของตัวเลขจะส่งผลทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดที่เสี่ยงก็ขอให้เลี่ยง อย่าไปยึดติดกับอดีตจะทำให้ทุกข์ และอย่าไปกังวลมากกับอนาคตจะทำให้เราไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบันมีปัญหาไหนเข้ามาก็แก้กันไป ปัญหาไหนแก้ได้ก็ดีปัญหาไหนแก้ไม่ได้ทำให้เต็มที่ทำให้ดีที่สุดถ้ายังแก้ไม่ได้ก็ขอให้ยอมรับมันไม่เช่นนั้นเราจะไม่มีความสุขเกิดปัญหาก็ต้องแก้กันไปเกิดเป็นคนมันต้องคิดนึกอารมณ์เป็นเรื่องปกติ แต่อย่าไปติดกับความคิดให้รู้ในปัจจุบันแล้วแก้ปัญหาไปธรรมชาตินึกคิดปรุงแต่งเป็นธรรมดาของขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอะไรบ้างก็มีรูปคือร่างกายเวทนาคือความรู้สึกต่างๆสัญญาคือความจำสังขารคือความคิดปรุงแต่งวิญญาณคือการรับรู้ทางอายตนะทั้ง6มีตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ต้องไปจำอะไรทั้งนั้นผมแค่บอกที่มาเฉยๆให้รู้ว่าที่มาของความรู้สึกนึกคิดเนี่ยมาจากไหนแค่รู้แล้วก็แล้วไปธรรมะคือการทำหน้าที่ให้อยู่กับปัจจุบันรู้ทันก็แล้วไปรู้ไม่ทันก็แล้วไปทำเหตุให้ดีแล้วผลก็จะดีแม้กระทั่งช่วงที่ดวงตกก็ตามขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับสวัสดีครับ